สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนนะคะมาวันนี้เรามาที่ราศีมีนกันนะคะ ชาวราศีมีนดวงชะตาของคุณประจำเดือน 7 นะคะ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 2021 จะเป็นอย่างไรเปิดใจกว้างๆค่ะ วันนี้เราจะเปิดด้วยระบบ Celtic Cross ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel ค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ภาพรวมในเดือน 7 นี้นะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง 100% หรือไม่เกิดเลยเป็น 0% ก็ได้นะคะ ไม่เกิดเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนทำให้เรารู้เท่าทันดวงชะตา ไม่ประมาทแล้วก็มีสติ เวลาเจออุปสรรคไม่ล้มทั้งยืนค่ะ เพราะว่ารู้เขารู้เราเนอะรู้ดวงไว้บ้างก็จะดีนะคะ เหมือนที่หลาย ๆ ท่านมักจะมีสินแสมีหมอดูแล้วแต่ศาสตร์พยากรณ์ที่ศรัทธานะมาชาวราศีมีนค่ะถึงแม้คุณจะราศีเหมือนกันและดูคลิปนี้เหมือนกันแต่ชาวราศีมีนก็ยังมีวันเดือนปีเกิดมีเวลาเกิดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นดวงชะตาโอกาสที่จะเหมือนกันเนี่ยมันแค่มันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องฝากไว้เป็นแนวทาง การอยากดูดวงส่วนตัวก็จะช่วยให้มันชี้ชัดได้มากขึ้น วันนี้เรามาว่ากันที่ชาวราศีมีนในเดือน 7 กรกฎาคมชาวราศีมีนนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ภาพรวมนะคะมีเรื่องกดดันคุณหลาย ๆ เรื่องนะคะ กดดันในเรื่องของความสำเร็จ กดดันในเรื่องของการนำพาธุรกิจให้ไปตลอดรอดฝั่ง คือจะมีเรื่องกดดัน มันทำให้คุณจากที่เคยไม่เชื่อเรื่องหมอดู จากไม่เชื่อเรื่องของการ ใช้เครื่องรางของขลัง กับไม่เชื่อเรื่องของศาสตร์ หรือว่าไม่เคยไปบนบานศาลกล่าว ทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีมีนจะปรากฏกับตัวคุณในเดือนนี้ เพราะมันบางทีมันถึงทางตัน หรือว่ามันเจอแรงกระเพื่อมแรงกดดัน เจอคลื่นซัดสาดก็เลยทำให้เราต้องหันเหไปพึ่งสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นค่ะนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นขยายกันหน่อยแล้วกันเนาะชาวราศีมีนเดือน 7 กรกฎาคมนี้ทุกเพศทุกวัยนะคะ จะมีเรื่องกดดันของคุณนะคะทำให้คุณ ไปพึ่งศาสตร์ต่างๆมากมายเพื่อให้เหมือนสบายใจขึ้นหรือมีลู่ทางมากขึ้น สิ่งที่กดดันคุณจะไม่มีอะไรมากกว่าเรื่องของงานกับเงิน แล้วก็เรื่องของความรักอะสิ่งที่มากดดันนะคะ งานคืออะไรนะคะ เอาว่างานที่ดีของชาวราศีมีนที่เด่นๆก่อนเอาที่เด่นๆนะคะ จะไม่พูดทั้งหมดน่าจะเยอะมากมายนะคะ งานเด่นๆของชาวราศีมีนจะโดดเด่นเป็นในเรื่องของ ช่างซ่อม ช่างซ่อม พวก mechanic ต่างๆ คอมพิวเตอร์เสียเราซ่อมได้ มือถือเสียเราซ่อมได้นะคะ รถเสียเราซ่อมได้ คนที่เป็นช่างซ่อมแซมนะคะ ต่างๆ นานาหรือเป็นผู้รู้ให้ความรู้นะคะ ทั้งทางออนไลน์หรืออะไรต่างๆ แต่ต้องเป็นแนวช่างๆนะ แนวแบบ สอนสมมติว่า หมอว่าอยากตัดผม แต่ว่าตัดไม่เป็น แต่คุณสามารถสอนออนไลน์ได้ซึ่งมันยากแหละ คุณก็อาจจะแนะนำให้หมอว่าเนี่ยไปซื้อหุ่นจำลอง ผมจำลองมาหัดตัดทรงสั้นอะไรแบบนี้ค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาจากความเป็นพื้นฐานของความเป็นช่าง ช่างทำขนม ช่างซ่อมรถนะคะ ช่าง mechanic ต่างๆ ช่างซ่อมแอร์ ช่างอะไรตรงนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าอาชีพเหล่านี้ คนทำขนมก็เหมือนเป็น ก็มีความสามารถนะคะสามารถถ่ายทอดได้หรือว่าถ้าไม่ถ่ายทอดรับจ้างรับทำเนี่ยจะค่อนข้างรุ่งทั้งหมดนะคะอีกอาชีพหนึ่งที่โดดเด่นนะคะจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานวิจัยโอ้โหรอบนี้งานวิจัยใครที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์ลูกหาทำปริญญาตรีโทเอกอยู่แล้วต้องทำงานวิจัยรอบนี้คุณจะมีเวลาให้กับการทำงานวิจัยได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนมีดวงไปทางด้านงานวิจัยที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับงานโปรเจกต์ชิ้นใหญ่ๆอาจมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วก็แสดงความสามารถในช่วงนี้ขอให้โฟกัสไว้ได้เลยนะคะอีก อาชีพหนึ่งอีกงานหนึ่งนะคะที่โดดเด่นมากๆก็คือ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ศาสตร์หมอดูนะคะคนทำเครื่องรางของขลังนะคะชาวราศีมีนที่จับงานนี้ดูหรือเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอดูอยู่เป็นคนขายไพ่อยู่เป็นคนขายอุปกรณ์การดูดวงขายกระดานโหราศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งเครื่องรางของขลังกำไลหินหินมงคลจะขายดีในช่วงนี้ค่ะทุกคนต้องการที่พึ่งทางใจแม้กระทั่งราศีมีนเองก็ยังต้องการที่พึ่งทางใจเลยทีนี้เรามาดูในสิ่งที่เป็นอุปสรรคกับงานกันบ้างงานบางงานที่มีอุปสรรคมากๆอาจจะถึงทางกดดันเราเลยก็คือเรื่องของการ งานเกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยค่ะไม่ว่าคนที่ตกงานอยู่นะชาวราศีมีนบางดวงชะตาตกงานอยู่รอคอยงานต่อไปค่ะคุณต้องลงวิชาช่างค่ะคุณต้องฝึกช่างค่ะคุณต้องฝึกช่างคุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถพื้นฐานของคุณชอบอะไรดัดแปลง DIY หรือพัฒนาให้มันดีขึ้นจะทำให้คุณผ่านเดือน7นี้ไปได้นะคะอุปสรรคก็คือจงแสวงหาคนตกงานจงแสวงหางานฝีมืองานช่างในการทำค่ะ ทีนี้งานที่เป็นปัญหาอีกหนึ่งงานนะคะคืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานคนที่ทำรับจ้างสักต่างๆไม่ว่าจะสักน้ำมันสักสีสักแฟชั่นสักยันต์สักคิ้วสักขอบปากสักขอบตางานพวกนี้น็อกค่ะราศีมีนที่ทำอยู่น็อกค่ะนะคะทีนี้เรามาดูกันอันนี้เอาพอเป็นสังเขปนะคะเราไปว่าในสิ่งที่เป็นเรื่องเงินทองกันบ้างชาวราศีมีนเรื่องของการเงินการทองนะคะการเงินมีรายรับไหมมาจากงานฝีมือของตัวเองการ DIY ว่างแล้วขายขนมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คุณจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ศาสตร์ความรู้ใหม่ๆมีโอกาสเสียเงินค่ะแต่ต่อยอดคุณได้ในอนาคตคุณจะพบเจออาจารย์ที่ดีในการสอนนะคะแล้วก็ เรื่องเงินทองโชคลาภมีไหมไม่ได้เด่นเลยนะคะแต่คุณอาจจะบางดวงชะตาของชาวราศีมีนมีโอกาสนะคะที่จะเขาเรียกว่า สั่งซื้อของมากขึ้นซื้อของออนไลน์มากขึ้นอยู่ตัวห่างไกลคุณพ่อคุณแม่ก็ยังสั่งของออนไลน์ไปแฟนห่างไกลเราก็สั่งของออนไลน์มาให้เรานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใครรอข่าวจากทางไกลใครรอข่าวเรื่องของการชิงโชคชิงรางวัลมีลุ้นได้โชคโชคดีในเรื่องของการลุ้นรางวัลไม่ใช่รางวัลลอตเตอรี่นะหมายถึงว่าคุณส่งรายชื่อไปเขาแรนดอมมาเป็นชื่อคุณ ได้บัตรลด ได้ gift voucher อะไรแบบนี้หรือส่งชิงโชคอะไรในช่วงนี้ด้วยความว่างจัดดูทีวีคุณก็จะได้ค่อนข้างโชคดีกว่าราศีอื่นนะคะชาวราศีมีนบอกเอาไว้ได้เลยนะทีนี้ การเงินนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเกณฑ์การเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการประทินผิวการประทินโฉมการเปลี่ยนแปลงตัวเองการซื้อวิตามินเสริมค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างหนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปนะคะความรักของคู่รักกับสามีภรรยาบอกได้เลยว่าชาวราศีมีนคนที่เป็นคู่รักหรือสามีภรรยานะคะระมัดระวังความระหองระแหงในครอบครัวมาจากมือที่3มือที่3อดีตคนรักหรือว่าอะไรก็ตามแต่มักจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราวุ่นวายใจในช่วงนี้เกิดความรู้สึกกดดันเกิดความระแวงความเป็นห่วงแฟนเราการรู้สึก ไม่โอเคมากๆเลยเพราะฉะนั้นบุคคลที่3รักสามเศร้าอดีตของแฟนอาจจะมาพัวพันทำให้เราชีวิตความรักของเรายุ่งเหยิงค่ะอันนี้คือภาพรวมนะคะเราไปดูในเรื่องของการทำบุญชาวราศีมีนทำบุญได้ทุกอย่างดีหมดนะคะแต่ทำบุญแบบไหนตรงราศีมีนตรงเดือน7กรกฎาคมการทำบุญของคุณต้องทำบุญกับสัตว์สี่เท้าค่ะช้างม้าวัวควายได้หมดม้าแมวได้หมดสัตว์สี่เท้าทำแล้วขึ้นกับดวงของคุณดีจริงๆค่ะเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคของชาวราศีมีนนะคะเลขเด่นๆเลขเด่นๆเลยต้องไปบวกรวมกับเลขที่คุณมีอยู่นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยว inbox กันเข้ามาเอาเป็นว่าบอกไว้เลยนะตรงนี้นะคะไปบวกรวมเอาได้โชคก็ถือว่าดีใจด้วยนะคะเลขเด่นของคุณนะคะคือเลข8นะคะ เลข8เลข1เลข7แล้วก็เลข2เลข8เลข1เลข7แล้วก็เลข2เป็นเลขมงคลสำหรับคุณนะคะสีมงคลไปสัมภาษณ์งานหรือว่าไปค้าขายใช้สีนี้เป็นสิริมงคลนะคะสีประจำเดือน7ประจำราศีมีนนะคะของคุณนะคะไม่ได้สนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะสีที่โดดเด่นนำพาให้คุณประสบความสำเร็จชื่นมื่นนะคะคือสีม่วงค่ะสีม่วงนะคะสีม่วงสวยๆม่วงพาสเทลก็ได้หรือม่วงก็ได้ได้หมดเลยนี่คือสีแห่งความสวยงามค่ะคุณจะมีสมาธิในช่วงค่ำคืนคุณจะมีเวลาให้กับตัวเองในช่วงค่ำคืนเพราะฉะนั้นค่ำคืนจะเป็นอะไรที่ชาวราศีมีนจะชอบมากๆเลยเดือนนี้นะคะฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงกินน้ำเยอะๆนะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะเพราะว่า เรื่องของสุขภาพอาจจะก้มหัวแล้วลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะวิงมันจะเวียนหัวต้องระมัดระวังใครเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันชาวราศีมีนระมัดระวังช่วงนี้นะคะบอกเอาไว้ก่อนค่ะงดเว้นอาหารดิบนะคะอ่ะนี่คือภาพรวมของชาวราศีมีนมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับชาวราศีมีนแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อราศีมีนของเราเขาโมทนาสาธุเขาชีวิตเขาดีขึ้นด้วยคลิปนี้คุณจะได้รับกลับมาทั้งที่สัมผัสได้หรือไม่สัมผัสได้แต่มันจะโอบอุ้มคุณเวลาที่คุณเจอวิบากกรรมมันจะมีอะไรสะท้อนให้คุณได้ไม่ถึงขั้นดิ่งนะคะแชร์ไปค่ะมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปการแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้หมอว่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ